สำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเผาถ่านเตรียมไว้สำหรับเฮ็ดบั้งไฟน้อยเล่นกันครับพี่น้องครับบ่รอช้าครับเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนตั้งแต่วิธีการเลือกไม้ครับนี่คือไม้ปอหูนะครับเป็นไม้ที่หาได้แถวบ้านผมนะครับพี่น้องครับเป็นไม้เบานะครับเฮาก็ตัดแล้วก็ลากมาเลยครับพี่น้องครับลากมาเฮียนเฮานี่ล่ะแล้วก็มาฟันโป๊ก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 เป็นคอคอนะครับเตรียมสำหรับไว้เผานะครับพี่น้องครับนี่ครับขอประมาณนี้นะครับนี่คือสิตัดทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องครับพอตาตัดแล้วเฮากะมาเลี้ยงไว้เทิงกองฟืนนะครับฟืนออยเฮานะครับพี่น้องครับเลี้ยงไว้เป็นระเบียบนะครับเพื่อที่สิสุมไฟในการเผาถ่านนะครับพี่น้องครับนี่เป็นการเผาขั้นตอนแรกนะครับเฮาก็เอาใบไม้ที่มีนะครับบ่ว่าสิเป็นใบไผ่หรือว่าใบไม้ต่างๆนะครับใส่ลงไปโปะลงไปหม่องใดมีช่องอากาศนะครับก็เผาไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับนี่ครับคุ้มคุ้มคุ้มไปเลยนะครับพี่น้องครับสิได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่หลังจากรอมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับถ่านของเฮาก็ไหม้ดำขี้หลีเลยนะครับพี่น้องครับนี่นะครับเฮาก็เคลียร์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 ออกมานะครับสังเกตเบิ่งนะครับถ่านยังเผาไหม้บ่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องครับนี่คือขั้นตอนเผาตอนแรกเฮาซื่อๆแล้วก็เอาออกมาผึ่งไว้นะครับพี่น้องครับเก็บออกมาผึ่งไว้ใส่สังกะสีตากแดดไว้จักหน่อยหลังจากนั้นนะครับเฮาก็สิมาขุดหลุมลงลึกๆจักหน่อยแล้วก็เอาสังกะสีไปห้องก้นนะครับเพื่อที่เฮาสิเผาอีกรอบนะครับเป็นการไล่ความชื้นไล่อากาศเพื่อที่สิให้ถ่านของเฮาเผาไหม้ให้มันสุกสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับนี่ครับเลี้ยงลงไปเลยนะครับคือจังเฮาสิย่างหมูย่างไก่นี่ล่ะพี่น้องครับเลี้ยงลงไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ใส่พัดลมเป่าจักหน่อยนะครับเป่าให้ไฟมันขึ้นแดงจักหน่อยนะครับพี่น้องครับเป่าไปสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับนี่ครับเริ่มมีไฟนะครับเห็นไฟแดงจึงครึ่งขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องครับนี่ครับอาการไฟของเฮาก็เริ่มติดขึ้นมาแล้วครับก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์จักหน่อยครับให้มันติดโดยทั่วกันนี่ครับสังเกตเบิ่งจากการมีขี้ขาวขึ้นมานะครับพี่น้องครับหลังจากนั้นเฮาก็ใส่สังกะสีปิดแล้วก็ใส่ดินกบนะครับพี่น้องครับนี่เป็นวิธีการดับถ่านโดยบ่ให้อากาศเข้านะครับรอสามชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็มาควัดนะครับพี่น้องครับโอ้ยนี่ครับควัดดินออกแล้วก็เปิดสังกะสีสิเป็นจังไดฟ้าบโอ้โหถ่านเผาไหม้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับพี่น้องครับงามเหลือเกินนะครับพี่น้องครับเผาไหม้ดีทุกขอนะครับสุกดีเสมอกันมากมายเลยนะครับพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับสิบีให้เบิ่งพี่น้องครับนี่ครับเผาไหม้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับงามเหลือเกินครับพี่น้องครับสุกหอดแก่นในเลยนะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นวิธีการเผาถ่านนะครับเบิ่งคือง่ายได้พี่น้องครับแต่เฮ็ดเบิดมือเลยนะครับผู้ใดสนใจอยากได้ก็ทักมาเลย